แม่สาวทองแหลกก็เนาะพอเนาะ
ครับแม่สาวท้องแรกครับ
สีแดงงามๆพี่น้องอาจจะขึ้นในเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ตัวแรกครับเป็นงัวทองครับแม่สาวทองแหลกหัวลุ้นธรรมชาติพร้อมทองยักเดือนพ่อ
3 เดือนครับ
3 เดือนพ่อสีประกันทองให้เนาะ
ครับประกันตรวจแล้วครับเศร้าแล้วครับ
พอเปิดจักบาทครับ
เปิด33ครับ
33,000ครับพี่น้องตัวแรก ต่อไปครับเป็นงัวทองตัวที่2ครับเป็นบรามันลูกผสมครับพี่น้องทองครับเจ้าพริกแดงนะครับได้6 เดือนกว่าแล้วนะครับหนังหนาๆนะครับพ่อสีเปิดจักบาทพ่อ
เปิด39,000ครับ
39,000พี่น้องโอ้ราคาครับเพิ่นหนังหนาดีเนาะพอตัวเนาะ
ครับ
แล้วก็สดพร้อม งัวทองตัวที่3ครับพี่น้องครับทองใหญ่ใกล้คลอดแล้วครับทอง7 เดือนกว่าครับเจ้าล็อกโคนะครับพ่อสีเปิดจักบาทครับ
ตัวนี้เปิด38,000ครับ
38,000ครับพี่น้องงัวใกล้คลอด สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านนะครับ มื้อนี้นะครับตอนนี้ก็5 โมงเช้าครับพี่น้องครับพี่จ่าปทุมราชครับพาพี่พาน้องครับมาเบิ่งงัวทองนะครับอยู่กับพ่อสีครับสวัสดีครับพ่อสีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ก็ครึ้มเหมือนเก่าเนาะพ่อ
ครับ
ฝนกำลังมาพี่น้องนะครับมื้อนี้พ่อสีมีงัวทองมาฝากพี่น้อง3ตัวครับประกันทองทั้ง3ตัว
ครับ
นะครับตอนหน้าพี่น้องนี่ทอง3 เดือนเป็นแม่สาวทองแหลกหัวลุ้นธรรมชาติครับพี่น้อง
ครับ
เปิดไป 33,000เองเด้บ่ได้เปิดแพงนะครับมาจากบ้านหนองไข่นกตำบลหนองไข่นกอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีนะครับนำงัวมาพิจารีวิวให้มื้ออื่นสิดำหน้าเนาะพอเนาะ
ครับ
ก็เลยทายไว้มื้อนี้ส่วนพี่จ่าสิลงยามใดก็แล้วแต่เพิ่นว่าพอเพิ่นว่า <laughs> อาจจะลงมื้อนี้หรือมื้ออื่นนะครับพี่น้องยังถ้าติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวเบิ่งแม่สาวทองแหลกก่อนเนาะพอเนาะ
ครับแม่สาวท้องแรกครับ
สีแดงงามๆพี่น้องอาจจะครึ้มในเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ตัวแรกครับเป็นงัวทองครับแม่สาวทองแหลกหัวลุ้นธรรมชาติพร้อมทองยักเดือนพ่อ
3 เดือนครับ
3 เดือนพ่อสีประกันทองให้เนาะ
ครับประกันตรวจแล้วครับเศร้าแล้วครับ
พอเปิดจักบาทครับ
เปิด33ครับ
33,000ครับพี่น้องตัวแรกนี่คืองัวทอง 33,000เป็นแม่สาวทองแหลกพี่น้องถ่ายสูงได้พ่อ
สูง144อ่อน34ครับ
134บวกลบนะครับหัวลุ้นธรรมชาติเนาะ
ครับ ครับ
นี่ครับคลิปหูดำจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับ ปากกันทองเนาะพอเนาะ
ครับประกันท้องครับตรวจแล้วเศร้าแล้วครับ
เศร้าแล้วครับ 33,000ห้อง
ครับ
ส่งฟรีกับ100 โล
ครับ
นะครับค่าทกกระท้อนพอประกันให้จักมือ
15 มื้อครับ
15 มือครับเป็นสาวทองแหลกครับพี่น้องนมกับสีเต่าครับเล็บงามคอเท้างามสีแดงเข้ม นะครับลำโตยาวดี สูงหน่อย34บวกลบครับเพศดำพ่วงหางดำ โอ้หางดกดีนะครับ
ครับ
เพศดำพ่วงหางดำครับพี่น้องตัวแหลกสาวทองแหลกแต่งัวแม่สาวของหอยเกือบ30,000 แล้วพี่น้องเอ้ย
ครับ เพิ่นนั่น
อันนี้ท้องแล้ว
ท้องแล้วครับ 3 เดือน
ท้องกับตัวใดก็พอลืมทำ
อันปีศาจแดงครับ
ท้องปีศาจแดง
เพิ่นว่าสมปีศาจแดงแต่ว่าเพิ่นบ่ได้หาหลอดหาหยังบ่เห็นนั่นนะหาหลอดหาใบมันบ่เห็น
แต่ว่าทองกับประกันทองแหละเนาะ
ครับประกันท้องครับเพราะว่าตรวจแล้ว
นี่ครับงัว ตรวจแล้วเด้อพี่น้องเด้อมีคลิปให้เบิ่งครับ 33,000 คลิปหูดำจมูกดำนะครับหัวลุ้นธรรมชาติ นะครับท้อง3 เดือนพี่น้องไปเลี้ยงเอาจังน้อย 7-8 เดือนกับโพนออกดอก นะครับมันก็สิอ้วนขึ้นไปเรื่อยนะพอเนาะ
ครับ
คือท้องให้แล้วนะครับ เอาตัวแรก ตัวที่2ที่3กับท้อง6-7 เดือนจังเบิ่งกันครับพี่น้อง เพศครับพี่น้องเพศสีดำครับกลางๆอมนิดนึงครับดำแต่ดำบ่เข้มปานใดนะครับ ลามมาข้างล่าง นี่จะชัดดำอยู่ หูนะครับจับได้บายได้ ฟังนี่โอ้สีงามหลายพอเอ้ย
ครับ
สีแดงดี
สีแดงดี
เขาท่าเขาท่า <laughs> หัวลุ้นพร้อมนะนี่
ครับหัวหลุนธรรมศาสตร์เลย
ครับ เพิ่นเป็นงัวสาวท้องแรกพี่น้องเพิ่นยังอ่างเพิ่นได้ออกว่ายังไง
ครับ
จังน้อยท้องใหญ่ๆขึ้นลูก2ลูก3ก็สิอ่างลึกกว่านี้อ่างใหญ่กว่านี้
ครับ ถึงมันเพิ่นงัวหลายตัวมันขาดน้ำเลี้ยงแหน่จักหน่อย
นี่ครับหน้ากระหนกงาม 33,000 เด้อทอง3 เดือนครับประกันทองครับแม่สาวทองแรกตัวแรกสนใจโทรมาหาพ่อสีครับประกันทองประกันตำนี้ครับพี่น้องครับสีแดงๆอาจจะคึมแน่พี่น้อง เบิ่งมาคักจังไดพี่น้องก็ขี่รถไปเบิ่งกับพ่อสีเอาอยู่ม่วง30นี่ครับรุ่นธรรมชาติก็สิเป็นแบบนี้แหละพี่น้องมีขนอ่อยๆ <laughs> บ่ได้เฮ็ดเขา
ครับ
เล็บๆครับต่อไปไปเบิ่งงัวทองตัวที่2ครับพ่อครับ ต่อไปครับเป็นงัวทองตัวที่2ครับเป็นบรามันลูกผสมครับพี่น้องทองครับเจ้าพริกแดงนะครับได้6 เดือนกว่าแล้วนะครับหนังหนาๆนะครับพ่อสีเปิดจักบาทพ่อ
เปิด39,000ครับ
39,000พี่น้องโอ้ราคาครับ เพิ่นหนังหนาดีเนาะพอตัวเนาะ
ครับ
แล้วก็สดพร้อมท้ายสูงได้พ่อ
สูง140ไปอยู่ครับแต่ว่า40เต็มหล่นนะ
140 อ๋อ140นะครับ
ครับ
ลูก2ในท้องเนาะพอเนาะ
ครับลูกกันสองในท้องนี่แหละครับ
ตอนนี้เป็นท้องครับเจ้าพริกแดงนะครับ SK581 ครับ พริกแดงนะครับวันที่ผสมครับวันที่15 มกราคม 66กำหนดคลอด25 ตุลาคม 66ครับมีใบมีหลอดนะครับ ได้6 เดือนกว่าๆแล้วนะครับ6 เดือนกับอีก3 มื้อ พอสีประกันทองนะพอเนาะ
ครับประกันท้องครับตรวจแล้วครับเจ้าแล้วครับ
พี่น้อง39,000นะพอเนาะ
ครับ39,000ครับ
เป็นยืนเชิดเชิดพี่น้อง สูง140บวกลบครับ39,000หนังหนาดีนะครับงัวตัวนี้สดดี ลูก2ในท้องครับเป็นบามันลูกผสมนะครับเบิ่งหน้าตาเพิ่นครับคลิปหูดำ ใบหูบ่ฉีกบ่แหวงครับจมูกดำบ่ฉีกบ่แหวงครับตาก็จะเป็นตาเสือนะครับธรรมดาพี่น้องแนมเห็นในปกตินะครับ นี่นะครับคอเท่า กีบเล็บปกติอ้วนตับพี่น้องเอ้ยตัวนี้ แน่นปึก <laughs> กินเก่งว่ะ
มันกินยาดีพร้อมเนี่ยทั้งมันม่านพร้อมนะ
กินยาดี ครับแม่นพอทอง6 เดือน
ครับท้อง 6 เดือนครับ
39,000 โทรมาต่อมึงครับเพจดำล่ามบังลางครับ พ่วงหางดำนมสีเต่าครับ อ้วนเด้อพี่น้องว่าตัวนี้แน่นปึกเลย เป็นบรามันอุปสม สนใจกระโทรมาหาภาษีได้39,000ครับต่อรองได้ เล็บหน้าเล็บหลังปกตินะครับ เหยียบเชือกจะคล้องแล้วบัดนี้นมกับสีเต่า เพจดำดีครับ หอยควายพอได้แต่ของหุ่ม <laughs> บ่มีแดดเป็นส่วนหุ่มแล้วพี่น้อง ควายอาติ่ง มึงล้างไป นี่ครับคลิปหุ่นเป็นเครื่องบดพี่น้องเครื่องบด เป็นตัวที่สองมืออื่นกับดำหน้าเนาะพอเนาะ
ครับ
โอ้เอาฝนตกล่ะ ของผมกับพ่อในดำอยู่
พอดีมันมีน้ำมาแล้วก็เลยอยากดำให้มันแล้วนะบาดนี้
เอาก็เลยมาทายไว้พี่น้องนี่
ครับ
39,000พอสีประกันทองให้ส่งฟรีให้100 โลนะครับ พี่น้องงัวทอง6 เดือนกว่ากับพริกแดงพี่น้องเอาไปดุนดูกนะครับงัวลัก3เด้อ ตัวใหญ่ดีอยู่ครับ140เนาะพอเนาะ
ครับ140มัน40กว่าอยู่ดอกแต่ว่าเอา40ไว้โลดนะ
เอา 40พอ สมพอพันธุ์ดีกับสีดีครับหนังหนาดี นมกับสีเต่าครับงัวลูกที่2ยืนไอ้ลูกที่2ในท้อง นะครับเป็นตัวที่2เบิ้งรายละเอียดได้ไร นะครับรามันลูกผสม เอาก็จะเป็นตาเสือนะครับพี่น้องกระบอกเป็นยังนะครับแนมเห็นปกติคือเขา ต่อไปนะครับไปเบิ้งงัวทองตัวที่3พอครับ งัวทองตัวที่3ครับพี่น้องครับทองใหญ่ไก่คลอดแล้วครับทอง7 เดือนกว่าครับเจ้าล็อกโคนะครับพอสีเปิดจากบาทครับ
ตัวนี้เปิด 38,000 ครับ
38,000ครับพี่น้องงัวไก่คลอดนะครับท้ายสูงได้พ่อ
สูง144ครับ
144บวกลบครับพี่น้องครับตัวนี้เหลี่ยมโตงามเด้องัวตัวนี้นะครับเหลี่ยมโตงามหนังหนาดีสูง144บวกลบลูก3ในท้องนะพอเนาะ
ครับ
38,000พี่น้องนะครับใกล้แล้วใกล้ได้ออกใกล้ได้รุ่นลูกนะครับ ทองกับเจ้าล็อกโคนะครับ7 เดือนกว่าแล้วครับ พอพันดีพร้อม วันที่ผสมครับวันที่10 ธันวาคม 65กำหนดคลอด20 กันยา66ครับที่ใบมีหลอดครับพี่น้องนี่หลอดอยู่นี่ นะครับ ได้7 เดือนกว่าพอสีประกันทองนะพอเนาะ
ครับประกันท้องครับตรวจท้องแล้วครับเศร้าแล้ว
ส่งฟรี100 โลเดี๋ยวครับราคานี้
ครับส่งฟรี100 โลแล้วครับ
<laughs> เอาขายงัวไปเกี่ยวไปดำหน้าแล้วพี่น้อง เหลี่ยมโตงามครับหนังหนาดีนะครับนุ่มสีเต่ากับมีนุ่มใหญ่2หัวครับฟังข้างหน้าแต่ว่ากินได้ปกตินะพอเนาะ
ครับ
มันใหญ่กว่าหมูซื้อนะครับ
ครับมันอันนี้นมหัวนมบ่บอดดอกแต่ว่ามันใหญ่ซื่อๆ
แมน ครับ เอา เป็นลูกสามในท้องแล้วนะ เบิ่งหน้าตาเพิ่นครับพี่น้อง นี่ครับปลายเขาแต่งให้แล้วครับจมูกที่ดำบ่ฉีกบ่แหวงครับ โอ้ยท้องใหญ่แล้วตัวพอนี่7 เดือนกว่าละเพศดำ
ครับ
พ่วงหางดำนะครับหางเล็กดี นี่ครับเบิ่งทายางเพิ่น 38,000 มาลูกมานะครับ นี่ เป็นตัวที่3นะครับลูก3ในท้องประกันทองพอสีตัวทองให้เรียบร้อยสูง144บวกลบครับ ตัวใหญ่เลยครับเด้อห้องไป38ครับราคาห้องโทรมาหาพอสีรถครับ ผู้ใดอยากได้งัวทองไก่ขอดเนาะพอเนาะ
ครับ
อุ้มทองมา7 เดือนกว่าละพี่น้อง พี่น้องไปเลี้ยงอีก2 เดือนครับ
ครับ
ได้กินน่องแล้วพอ
แม่น
บ่ต้องเลี้ยงดนตัวพอ
ครับบ่ได้เลี้ยงดนอีกบ่ดนก็ได้กินน้องแล้ว
บ่ต้องเลี้ยงดน บางท่านซื้อแยกลูกไปต้องไปสมต้องมาเลี้ยงอีก 7-8 เดือนก็จะได้กินน่องพี่น้อง
ครับ
อันนี้ท้อง7 เดือนให้แล้วนะครับเด้อ เอา 38,000 ตัวใหญ่ๆจังซี่นะครับราคาหลัก3พี่น้อง เล็บเล็บข้อเท้าปกติครับนม4เต้านะครับ เป็นบรามันผสมไทยใหญ่ เป็นเครื่องดำนะครับเครื่องโบด เบิ่งรายละเอียดได้หลายครับมี3ตัวพี่จ้ามันขึ้นก็เลยให้พี่น้องเบิ่งหลายๆนะครับกลับไปกลับมานะครับเด้อ เพศดำพ่วงหางดำครับ มันขึ้นก็เลยทายให้ได้หลายแน่ เบิ่งทายยางเพิ่น มาม่วนมาลูกมา นี่ครับม่วนกระเสื่องดีดอก นะครับ 38,000นะพอเนาะ
ครับ
ต่อรองได้ครับส่งฟรี100 กิโลครับค่าทุกกระท้อนภาษีประกันให้จักมือก็พอทุกตัว
15 มื้อครับ
15 หมู่ทุกตัวเลย
ครับ
รอบนี้ประกันทองทั้ง3ตัวเลยนะพอเนาะ
ครับประกันท้องทั้ง3ตัวเลยครับ
ครับกำลังแจ้งออกพี่น้องตัวนี้ทองไก่คอดครับ 38,000เด้อครับเด้อตัวแรก 33,000หัวหลุนนะครับตัว2 39,000ตัวนี้ 38,000นะครับรักษาหมดเลยท่านใดพอมีเงินกะสามารถที่จะ แพ็คคูหรือเมาส์ไว้กันกันได้ครับพี่น้องนะครับสนใจโทรหาภาษีได้อยู่บ้านหนองไข่นกตำบลหนองไข่นกอำเภอเมือง30จังหวัดอุบลราชธานีนะครับห่างจากพี่จ่าประมาณ60 กิโลครับภาษีเพิ่นก็ขี่รถมาพี่จ่าครับพี่น้องมาหน้าบ้านพี่จ่าเองกะ ฝากนะครับถ้าจะซื้อกะโทรหาภาษีนะครับต่อรองกันได้ครับภาษีบอกไงน้องพอเนาะ
ครับ
มื้ออื่นเพิ่นจะไปดำหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้พี่จ่าเฟซไลน์ภาษีบ่อยเล่นครับเน้นโทรเด้อครับเด้อเน้นโทร
ครับ
นะพอ สำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับพ่อสีครับขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ